สวัสดีจ้าวันนี้ จะพาไปดูชม ทุ่งนกจ้าทุ่งนกทุ่งนกที่นี่อยู่ที่ กาฬสินธุ์เด้อจ้ะ กาฬสินธุ์ กุดของชัยอยู่แถว บ้านดาวแดงบ้านน้องแป่นล่ะจ้ะตรงจุดนี้นะคะ บ้านดาวใหญ่ นี่ล่ะจ้ะ จะมีวิวทิวทัศน์บรรยากาศ เป็นธรรมชาติและ เขียวขจี ชมชื่นบ่แล้งบ่แห้งจักเถื่อเด้อจ้ะ แถบกำมะลาไสย อยู่แถบนั้นจ้ะ เพิ่นสิมีน้ำคลองตัวจ้ะน้ำคลอง คลองชลประทาน จะสามารถระบายไปทำไร่ทำนาอยู่ที่ณตรงนี้ได้ ตลอดทุก เวลาจ้ะ ทำนาหน้าสองครั้งนาปังนาปี แถบนั้นจะมีอาชีพทำไร่ทำนาแต่ก่อนก็จะแห้งแล้งแต่ตอนนี้ บ่มีการคำว่าแห้งแล้ง อีกต่อไปแล้วจ้ะ พื้นที่ทุกจุดทุกที่จะเป็นพื้นที่สีเขียว หมดทุกทุกที่นะคะอยู่ที่นี่อยู่ที่กำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จ้าของใช่จ้ะ พูนละจ้ะเบิ้งนก นกที่นี่โอ้ยนกกระย่างขาวกับสมาสวยมางามคักแท้จ้า มีฤดูการทำนาทำไร่ ฝูงนกก็จะ มาเพื่อสิมาเจ็บกินข้าวละจ้ะหาอาหารเหมือนเฮ้านี่ละจ้า นี่เราเดินตาม ฝูงนกไปนะคะพูดละจ้ะ โอน เบิ่งเลยจ้ะน้ำกินน้ำน้ำก้นรถได้จ้ะ เวลา โอ้ยบ่ย่านรถเลยจ้ะ คน ว่าแม่นหน่อย ไม่กลัวอะไรเลย หลายค่ะบ่จ้ะ หลายคักหลายแน่เนาะ นี่เราจะไถ ทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ รับดอกจ้ะ กลับแล้ว ธรรมชาติ สวยงามจ้ะ โอเคจ้า สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้า